สบายดียามเช้าๆพี่น้อง ตะเวนกำลังพวมสิขึ้น ปาดน้ำหมอก นอนนามื้อแรกพี่น้อง เมื่อคืนนี้กว่าสิได้นอนเนี่ยก็บ่าย กว่าสิได้นอนเนี่ยก็บ่ายโมง ผู้ กัปตัน เคยใหม่ ตื่นตั้งแต่ดึกๆผมไปค้นเขาผู้เดียว แม่น้องลิงอะโอ้บ่ไหว บ่ไหวไปก่อนรถเด้อบ่ไหว จนตาตูบ นอนดึก ห้างกระเด็น หากันได้นอนสองชั่วโมงเนาะพี่น้องสองชั่วโมงสามชั่วโมง ผู้ ห้องมาบอกว่ากะเดียวเฮ็ดกะเดียวว่ารถเพิ่นค่า เพิ่นเลยว่าอยากได้โจ๊ก <laughs> เกี่ยวต่อจนแล้วเลยบ่เมื่อคืนนี่ ให้นี่ก็บ่สุก ตันตันทางก็เลยเกี่ยวออกซะ ทางรถ ปาดน้ำหมอก อุ้ยจะมาเย็นแท้นี่ หึ เสาแพงเบาแพง เบาเคเบาที่เบากราบเมื่อคืนนี่ ส่วนก็พากันหมักจนแล้วป้าดกล่องให้เรียบร้อย เพิ่นว่ามีแต่คนเอาเด้อบัดนี้
เมื่อตีหนึ่ง
แม่น เมื่อตีหนึ่ง
มัดเขาซาแพงต่อ
มื้อนี้สิมัดข้าวซาแพงหมดถุงเนาะเฮ้ย มัดหมดถุง
ถึงหมัดถึงคน
อืม
กับสบายดีพี่น้องสบายดีเด้อ ตื่นแต่เฝ้าพี่น้องเพราะว่ามีงานพี่น้อง หลานสาวเนาะสาวสุยเนาะ ลูกแม่บูนั่นแหละหลานแม่ใหญ่บูเนาะหลานพ่อใหญ่ หลานพ่อใหญ่ฟาร์มเนาะ ก็เพิ่นได้โทรมาบอกกัปตันว่าไอ้กับเพิ่นว่า ผูกแขนนั่น หลานเด้อว่าซั่นกับลูกเพิ่นว่า กัปตันก็เลยค้นข่าวสิเฮ็ดให้มันแล้วเนาะ แล้วก็สิไปอั่นผูกแขนหลานพี่น้องเอ้ยเสียสละ ไปผูกแขนหลานเพราะว่า ถิ่มบ่ได้พี่น้อง ญาติพี่น้องกันถิ่มบ่ได้เนาะ ไอ้
แม่น
ก็กัปตันก็ตื่นแต่เช้าพี่น้องที่มาค้นเขาค้นน้ำเฮ็ดให้มันแล้ว
เพื่อสวยกันแล้วแหละเนาะเจ็ดแปดโมง
แม่นจังสิได้ไปเนาะ ผูกแขนกับประมาณเจ็ดโมงแปดโมงเช้าเนาะกัปตันก็สิพาเอาเฮ็ดให้มันแล้ว จังสิได้ไปพี่น้อง คันหน้ามันสูงต้องกระจกมาถาก
<laughs> ทางรถพี่น้อง
ข้างรถ
รถมันบ่แห้งรถมันเฒ่า <laughs> พี่น้องแม่น้องลิงสิเว้า
มันบ่แห้ง รถเขาเลย
รถคันนี้นะ ตั้งแต่พ่อกับแม่เอากันใหม่ก่อนอ้ายแม่น้องลิงสิเกิดอีกอ้ายแม่น้องลิงก็สิเข้าสามสิบแล้ว
สามสิบแล้วลุง
<laughs> แม่น แม่อ้ายแม่น้องลิงก็สิเข้าสามสิบแหละ ได้ก่อนอ้ายนะปีหนึ่งหรือสองปีนี่แหละเพิ่นว่า ได้รถคันนี้นะ จึงมาได้อ้าย เฮือนรถ ตีนรถอิหยังนี่มากับรถหมด จังว่ามัน
ดีขนาด
บ่แฮง
สั่งบินบ่
อืม
สั่งบินหรือสั่งเชียา
สั่ง
ทะเลทองไหม
เออรถทะเลทอง
เออทะเลทองรุ่นเก่า
ทะเลทองรุ่น ว่าง่ายๆกับรุ่นแรกเลยนะ
เออรุ่นของอันพ่อใหญ่บัวคำ
<laughs> รุ่นแรก
ของยายเขียว โบแมนเก่ารุ่นของยายเขียวอีกรุ่นนึง
<laughs> รุ่นแรกๆเลย
ถ้าคนคือสีซื้อมือสอง
อืม
หนึ่งช่วง โอ้โตนห่างบ่รวยชื่อบ่ได้
แม่น ข้าวตะกี้สองพันนี่ก็พอแห้งเลยเด้
แม่ ซื้อมือสองและ ซื้อรถเก่าเขาพี่น้องเลย
แต่ว่ามันยังดีเครื่องมันก็ยังดี
ยังดี
เถิกเป็นเถิกคันนา
ถือป่านใหม่ มันคุ้มค่านมันดิ ขนาดแม่บ่าวกัปตันเองคัก เอาไปขู่คัน ถือก
สัตว์มันบ่ไปเนาะ
สัตว์มันขึ้นมาได้อันมันเป็น ขนาดอันขั้นขั้นบันได
อืมตะเวนกำลังขึ้นพี่น้อง
หน้าแม่ลิงยังว่า ใครได้นี่บริถือกหลาย
ก็สิได้เถิกลงหนีและห้อยเก่านี่
แม่นถือกล้อมเก่า
เถิกห้อยเก่าลงหนีลงหนีลงหดพูน พู
ก็ไอ้เจ้าที่ก็เมื่อคืนนี้ เอาเงินในเพิ่นร้อยบาทพี่น้อง ต่างหาเพิ่นนำ
แม่น
ต่างหาเพิ่นมาซอย
เพิ่นก็มาซอย
เพิ่นก็บ่ได้ว่าเอาเงินเอาคำดอกแล้วแต่สิให้เพิ่นว่า
พอได้ซื้อ
ซื้อยาซุ่มยาสูบวัยรุ่นเนาะ
แม่
เอาเติมงอกเติมเงิน ที่น่าจะขึ้นได้บ้าน รอลุ้นพี่น้องเลย
อืมรอลุ้น
ขนาดรถเป่ายังบกขึ้น เงินข้างหน้ามันสูงฮะ มันเก่าแห้งเลย ไปฆ่าเลย น้องกี่ตุ้มน่ะแต่สิคัก สวยร้ายเลย ยามันสวย มันคือรถไถปลาเมารถไถอัน เขาพอนะโอ้ยเอาสุด
บ่ย้านค่าดอกนั่นน่ะ
รถเขาแห้งด้วยรถ มันใหม่
<laughs> ฮะ โอ้ยจักหน่อยมันดีด
เราไม่ดีข้างนี่
เออ แต่ย้านมันดีดค้างบัดสิโป้ซะ รอลุ้นพี่น้องว่ามันสิขึ้นบ่ ต้องใส่ตีนเหล็กเด้อพี่น้อง ถ้าบ่ตีนเหล็กบ่ขึ้น เออ ปืน
เออ
<laughs> โอเคเนาะพี่น้องอันกาสิไปพบพ้อกันตอนสวยบัดนี้ อยู่ที่งานผูกแขน
ได้อยู่ดอกโต้ไม่ต้องไปตัด
อืมพี่น้องถอยหน้าถอยหลังบ่ขึ้น เอาไหม
มันบ่แห้งครับมันบ่แห้ง
บ่แห้งแล้ว สมมันนั่นดนหั้นเนาะพี่น้องอายุงานก็สามสิบกว่าปีแล้ว เออสิขึ้นบ่บัดนี้ โอ้ยยันเข้าป่าเด้ รถก็เลี้ยวยากยากอันได้ตัด ตัดทางมันเข้ามันจ่อ เลี้ยวเท่าใดมีแต่ตำแต่ตีน ย้านแต่คาขี้ตมพู้นแหละ อืมยังมีน้ำอยู่พี่น้อง น้ำอันนี้ โอ้ยสิขึ้นบ่เนาะ โอ้ยันบ่ขึ้นเด้ อ้าว <laughs> เกือบ อันนี้แม่พระแม่เพิ่นอันเอาตะคองมากั้นน้ำไว้ตะกี้น่ะน้ำไหลบ่ขาดสายเพิ่นว่า เอาอันก็เลยมาป้านไว้พอดีเฮ็ดอันน้ำหดผักเลยพี่น้อง รีวิวสวนเฒ่าแม่บัดนี้ สิพาพี่น้องมาเบิ่งสวนเฒ่าแม่พี่น้อง ความเพิ่นดุ พี่ ผู้ จะแม่นงามมักแต่งอันแซงพี่น้องมักแต่งขี้หนูน้อยๆนะ อืม พอซักข้างแหละ ขึ้นเครือแหละ สิได้อั่นเอาสร้างมาคัก มาซักอีกประมาณสามอาทิตย์ก็ได้กินหมาก อันนี้เบี้ยมะเขือเครือ อันนี้ปลูกแล้วมันบ่ออกพี่น้อง <laughs> ปลูกแล้วมันบ่ออก ปลูกแล้วมันบ่ออก อันนี้เบี้ยผักหอมเพิ่น อ่าโถ ใกล้แต่ว่ามีน้ำหมอกสุ่มยามเช้า อืม งามอันนี้ทางนี้ออกหมดควร คลอง อันนี้มักพริกเพิ่นพี่น้อง ผู้ลิงลิงนอนอยู่เทิง พบพ้อกันตอนสวยเนาะพี่น้อง สิได้ไปงานผูกแขน อืม เป่ากลับเพิ่นเป็นหยังเนาะ อ้าว คือจอดแล้วรถอันขนข้าวยังบ่ทันแล้ว
แล้วครับ
เป็นแนวใดบัดนี้
มีรถหัวแล้ว ยังเปลี่ยนสาย
ฮะ รถ รถยางแตก อ้าวพี่น้อง
งานเขา
ขนข้าวบ่ทันได้พอแล้ว ยังอีกรถสองรถ
เราสิพาไปงานอันลาดสาว
แตกซ้ำ
มีรถมาสอ
อืม
โอ้ยพี่น้องเลย
หมุนคักอะลี
เสียเงินอีกแล้วพี่น้อง
ยาง
คนเขาผ้าอยากเห็นให้มันแล้วกับบ่แล้วบาน ตีนหลุดก็มาแตก
หากะคนได้สองรอบ
สองรอบตอนเช้าไปลงน้ำบวบโหลด
หากะคนได้สอง
ได้ยินเสียงเสียงฟึบโหลดพี่น้อง
คนได้สองรอบเพราะว่าอยางรถแตก แน่
เสียเงิน บ่ต่ำกว่าห้าร้อยบาท
ฮะ
ใส่แล้วก็ถอดถ่าย
อ่า สิได้ม้างไปหมดพวงบ่
ไปมั่งให้เขาบีบออก
อืม
งานเขาสิพาไปงานลานซาวมันมาสออีกแล้วพี่น้องเลย หนักเด้อ
หนักเติบได้เดี๋ยวเอวพลิก
หนักหนัก
ทางเก่าแต่ว่าหนัก อึบอึบอึบ
เออ โอ้ ปาโต
นี่
แจอยู่เฮือนบ่ได้นี่
เออ
แจอยู่เฮือน แจอยู่เฮือนพุ่น เป็นปากสิบเจ็ด เอากุญแจก่อนพี่น้อง ไป จึงคลิป
มาหอดแล้วพี่น้องโอ้ยจนสวย
สบายดีพี่น้องกับสบายดีเด้อเนาะ
ว่ากาเกียมแต่เช้ายังสวย
ค้นเข่า ยางรถระเบิดเนาะ นี่อยู่เฮือนอยู่ เออ มาจากทันหรือบ่ทันพี่น้องเลย
ทันสุดท้าย ปวด
ค้นเข่าไปแล้วยางรถระเบิด ยางใช้
บ่แล้วสับ จนสวย
สายร้อนสายปาร์ตี้มาก
สายแล้วสายปกติ
สบายดีป้าตัวอยากได้เสือตัวนี้ดีกว่า เออซื้อไม่แน่มันมีแบบ
โอ้ยดีดี
ถูกแล้วเมื่อไหร่พ่อน่ะ
ดีดีคือมางามแท้
รู้แต่เฮาบ่
โหแม่ใหญ่
หมุนแล้วใบเศร้าพัน
ดีดี ว่า เดิน
ได้
โห อืม โอ้ยได้ยินอัน
เอ้ยสิลูก
มาสามสองเดือน
อืม
โอ้โห
มัน สิบสี่มื้อ
สิบสี่มื้อ
แม่น
ใช่ใช่เลย
มันก็ได้สองขีด
สี่หมื่นห้าหมื่นหกหมื่น หกหมื่นหา
ไหล มีไหลอีก
หกหมื่นหาเด้อ ไล่ไว้บ่ ลูกคอยออกมาแล้วเจ็ดหมื่นหา เจ็ดหมื่นหาเลยเฮ้ยมันต้องมีอะนะ
พยายามขึ้นบ่
เอ อเนาะให้อยู่ดีมีแฮงให้ร่ำให้รวย เลี้ยงกันให้ใหญ่ไว้ให้ได้เป็นเจ้าคนนายคนเด้อผู้น้องก็ให้ร่ำให้รวยเนาะอายุมั่นขวัญยืน สาธุ
ข้างล่างมันจะดู
โอ้ยข้าว ขุนเขา ก่อมันสีสวยนะย่างหลุดปัดมาระเบิดมั่งย่างหลุด
เอ่อบ่สำบายแฮงกะซาแหละซาไข้ออกเขาว่า
ทางห้อง
ไปจ้าผัดปอดขึ้นเมื่อคือวานนี่ไปหาหาหมอคำ
ซาบ่ซาแล้วแล้วเป่าให้มันแห้งโลดบ่ปะ
ได้เป่าไม่ได้เอามา
ซาแล้วเช็ดให้มันแห้งทันทีโลดหั้นเด้ แต่แรกเขาว่าลูกไข้นะซาโลดซาให้ไข้ออกให้มันส่วง มันก็คือเฮาแหละหนักหัวอึกคึกอึกคึกอยู่ เนาะลูก
ถ้าจำมันเนี่ย
เนาะ ผมบางๆหนึ่งเช็ดเอาก็แห้ง
จนเป็นหวัดเป็นทั้งสารพัดละเพโลด
เอ้ยเมาไข่แซ่บบ่ลูก
เล่นหาหมออยู่เมื่อวาน
เมาไข่
พี่พี่พี่โฟกัสพี่
นอนอยู่มันขึ้น
อิหยัง
โอ้ยอยากได้เสือเด้คอยมัดเข่ายอดตีหนึ่งเลย
เอ้า
ทั้งมัดทั้งคนน่ะตีหนึ่ง
พลาดเด้มือไหน
บันนะ
อืม
เติมมือใดมือแล้วหน้า อ่าตัวเบื่อธรรมดาพี่น้อง
ห่างกะครึ่ง ทุ่ง
คิดว่าสิจัดงานนั่น ขาไก่ขาเป็ด ขางัวเลยบ่นี่
ขางัว
ปะโถบ่ธรรมดา
อาหารดีเลย
นะ
อลังการกว่างานอีหยังสักอีหยังได้นี่ อะไรม่วงไหมวะ
อ่านละลานเดเลน
หลานแล้วเอออีซุยเป็นหลาน
เลนเลยเว้ย
ลูกมันเด้ อ้าวกัปตันเป็นเหลนแล้ว
เลนเลย
<laughs> กัปตันมีเหลนแล้วบาดนี้เฒ่าแล้ว
เออ หลานเหลนหลอดบ่ มีมีจักอันคือว่าหลานเหลนหลอดบ่
จักมีไงกรรมนะจักเลิดลีดไปแล้ว
<laughs>
เอาไปเฮ้ยโอ้ยเอามายังคือหลายเลย
เอาต้นไม้เขาลงเบิด
โอ๊กบ่
มาที่บริเมียน
โอ้ยดีดี ดีดีป้อนนมน้อง
โอ้โหสิหาย
อ่าผมน่าจะแม่นดกดำคักอะลิ
ถูกไปอยู่ทางไหนไปแคปไว้
ป้อนนมน้อง
ไม่ใช่ว่าสามลูกเพื่อสิมาได้
อ่าดีดีป้อนนมน้องบัดนี้ <laughs> แพงบ่ลูก แพงบ่น้อง
น้องสิสมัครเลยลูก
ที่โทษกูเอาบวกออกเลยบอกงากู
<laughs> อ๋อนี่มึงลิขสิทธิ์
เอามาเบิ่งใกล้ๆเลย
โอ้ย
เออ
สิบสี่มื้อ จะนอนก็เครียดแล้ว
อ่า
ป้อนนมน้องตั้งแต่กี้
ป้อนนมผู้นี้ก็วนอยู่
เออ อยากมีน้องบ่
อยากได้น้องบ่ลูก
บอ
บอกให้แม่เอาน้องเด้อ
บอสะ
บอกให้แม่เอาน้องเด้อ
เม็ดเฮาหยุม
โอ้ย
ตอนนี้ยังไม่มีเงินซื้อนมให้กินเลยนี่
โอ้ มาฮอดนี้แม่น้องลิงก็สิขอปิดคลิปแล้วเด้อพี่น้อง
เอาเอาเอา
สิได้
อันยับเขาโอ๊ยตายลูกข่อย
<laughs> ไปละพี่น้องสบายดี